สวัสดีครับเกษตรต้อมนะครับ วันนี้จะมา รีวิวของ ก็คือเบาะรองนั่งแบบนี้นะ อันนี้คือเบาะรองนั่งเก่าของผมแหละ มันเป็นเจลเนาะ ราคาจำไม่ได้ซื้อนานแล้วนะ หลายปีละ ประมาณ 1,200 หรือ 1,500 นี่แหละ ส่วนเก้าอี้ตัวนี้ก็ซื้อตอนเอาแต้มบัตรเครดิตแม่ไปซื้อครับ ก็ จำได้ว่าราคาเต็มมัน เท่าไหร่ 6,000 กว่าบาทมั้ง แพงอยู่นะ แต่ว่าตอนซื้อนี่เซลล์แบบเอา point ไปแลกก็เหลือประมาณ 2,000 กว่าบาทประมาณนี้ ก็ นั่งใช้ได้ดีครับ แต่ว่าที่จะมาให้ดูคืออันนี้ อันนี้เป็นเบาะรองนั่งสำหรับ นั่งเหมือนกันนะ ก็ ราคาอันแค่ 200 บาทเอง 1,200 1,200 กับ อันนี้ 200 ก็ ลองนั่งมาสักพักหนึ่งแล้วครับ ก็ใช้ได้ดีนะ มันเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวให้ดู เนี่ยฮะ ข้างในมันเป็นแบบนี้ มันจะเป็นซิลิโคนนะ แล้วก็เป็นรูปรังผึ้งแบบนี้ครับ เวลานั่งเนี่ย โฆษณาเขาบอกไข่ เอาไข่วางแล้วนั่งไม่แตกนะ แต่ว่าผมไม่ลองนะ ผมไม่อยากให้ไข่แตกใส่ก้น <laughs> ก็คือเรื่องของเรื่องคือ ใครที่นั่งบ่อยๆอะครับ นั่งทำงานนานๆนี้นะ ก็แนะนำให้หาอะไรประมาณนี้มานั่ง เพราะว่ามันจะทำให้ไม่เป็นแผลกดทับเนาะ ไอ้ที่มันไม่เป็นแผลกดสำหรับ ผมซื้อมา 3 อัน ก็ให้ ยายคนหนึ่งเขาเป็น เดินไม่ ไม่ใช่เดิน เดินไม่ค่อยไหวแล้วอ่ะ ก็จะนั่งนานแล้วก็อาจจะนอนนานอะไรเงี้ย แบบเนี้ยครับ เวลามันเปียกมันอะไรมันก็ไม่เป็นไรมันเป็นพลาสติกใช่ไหมเป็นพลาสติกแบบเนี้ยนิ่มๆเนี่ย แล้วก็มันก็จะระบายอากาศได้ดีด้วย ก็เลยซื้อให้แม่อันหนึ่ง ให้ยายคนหนึ่งอันหนึ่งแล้วก็เอาให้พี่อีกอันหนึ่ง ส่วนผมอะใช้ไอ้ตัวสีชมพูนี่ เพราะว่าผมเป็นคนที่ เดินบ่อย พยายามจะไม่นั่งนานๆนะแต่ตอนทำงานจริงๆผมก็นั่งนานอยู่นะ บางทีนั่ง 3-4 ชั่วโมงเลยทำงานจนเสร็จอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ค่อยมา ไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยเป็นคนที่ชอบทำงานแบบต้องทำจนเสร็จอะไรเงี้ยประมาณนี้คนประมาณนี้นะ ก็ ลองซื้อไปดูครับไม่แพงนะเนี่ยใช้ได้200อันนี้ 1,200 ก็ดีถือว่าดีเลยอันเนี้ยผมลองนั่งดูละใช้ได้เลยครับ ไปหาซื้อดูครับ ก็ในเน็ตนะ สวัสดีครับ